ย้อนแสงวะ กราบสวัสดีนะครับ ทุกท่านนะ คู่นะมันมันย้อนแสง แสงเยอะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะ ไอ้ตรงนี้มันมืดๆแป๊บนะ หามุมดีๆอยู่ ย้อน ย้อนแสงแล้วมันมืดมืดเลยนะครับ น่าชัดเจนอยู่ที่นี้ กล้องมันบุ๊บบับบุ๊บบับมันเป็น <laughs> คู่นะ วันนี้จะมา แชร์ประสบการณ์นะครับแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ ฝนจะตกด้วยครับ โอ้ยตายกล้อง กล้องผมพี่น้องเอ้ยมันบุ๊บบุ๊บมันยุบยุบยับยับไงไม่รู้ เดี๋ยววันนี้จะมารีเออได้มุมแล้วครับ มารีวิว ตัวนี้ครับตัวนี้ ก็คือวิธีแก้นะครับ สำหรับ ไอ พี่ๆน้าๆนะครับที่ที่ทำไว้ใช้เองแล้ว ปัญหาเรื่องรางมัน รางมันอ่อนนะครับ รางมันอ่อนรางมันคด นะครับรางมันคดมันงอนะครับวิธีแก้นะครับมัน นะครับวิธีแก้สำหรับรางรางคดหรือรางงอที่ที่สำหรับ พี่ๆน้าๆที่ทำทำไว้ใช้เองนะครับ นะครับผมเดี๋ยว ลำนี้นะครับลำนี้ นะครับลำนี้ก็คือ ผมจะทำวะทำไว้โชว์ไว้โชว์ไว้ไว้โชว์หน้าร้านนะครับไว้โชว์หน้าร้าน ลำนี้ มันเป็นท้ายเป็นประดู่ นะครับ ท้ายเป็นท้ายประดู่นะครับกำคอนกเจ้านะครับ ท้ายเป็นท้ายประดู่รางมันเป็นรางไม้ลักนะครับรางไม้ลักมันเป็นรางกระพี้นะเป็นกระพี้ไม้ลักนะครับนี่ นะครับ จะเห็นอยู่ครับสี สีจะออกแดงๆอยู่ครับ หมุนก่อนวะ มันมืดๆพี่น้องเอ้ยถ่ายก็ลำบาก เออ นะครับมันเป็นมันเป็นกระพี้ไม้รักนะครับ นะครับจะเห็นอยู่ เป็นกระพี้ไม้รักนะ จะเห็นสีมันอยู่ครับแต่มันออกตรงนี้มันจะออกขาวๆนะครับ ออกขาวๆดำๆขาวๆดำๆ ถ่ายก็ลำบากอีก มันกล้องวุบวุบวับวับนะครับเดี๋ยวขาเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืด ครับตัวนี้ไกผมใส่เป็นไก auto นะครับไก auto safe นะใส่ลูกก็ safe อย่างที่รีวิวปกติ แล้วผมทำเสร็จนะครับทำเสร็จก็คือรางมันตัวนี้รางมันไม่ได้คดนะครับรางมันอ่อนนะครับ มันเป็นกระพี้ไม้รักนะครับผมนึกว่ามันจะแข็งเหมือนเหมือนแก่นมันแต่พอทำเสร็จนะครับ รางมันอ่อนมันไม่ได้คดนะครับไม่ได้งอแต่มันมันอ่อนนะครับรางมันอ่อนเวลาขึ้นยางปุ๊บนะครับ รางมันจะ ไม่ตรงครับเวลามันอ่อน นะครับวิธีแก้ก็คือนี่ครับ วิธีแก้ก็คือผมจะผ่าไอเอาเราเตอร์วิ่งเลยครับนี่นะครับแล้วก็เอาตัว นะครับ นะครับเอาเราเตอร์วิ่งเลยครับนี่ฝังฝังเป็นเลส ฝังเป็นสแตนเลสนิ้วเลยครับ ก็คือผมจะฝังสแตนเลสใส่เลย นะครับ ผมจะฝังเป็นสแตนเลสใส่เลย เพื่อนะครับ นะครับ ทั้งสองฝั่งเพื่อเพิ่ม เพิ่มความแข็งแรงผมฝังเข้ามาลึกถึงนี่เลยนะครับนี่นะครับจะเห็นฝั่งทางด้านนี้ นะผมฝังเข้ามาลึกอยู่นี่นี่ครับ ผมฝังเข้ามาลึกอยู่ก็คือ ตอนที่แรกเวลาผมขึ้นยางปุ๊บนะครับมันมันจะงอยองอมาข้างข้างใดข้างหนึ่งข้างขวานะครับก็คือฝังตัวนี้ช่วยได้นะครับนี่ พี่ๆนาๆนะครับสำหรับ รางพี่ๆนาๆที่มันคดนะมันคดมันงอนะครับ ก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับนี่ นะครับถ้ามันคดมันงอมันนะครับ ก็คือเอาดอกเราเตอร์นะครับวิ่งแล้วก็ฝังนะครับ แต่ผมแนะนำให้เอาเป็นไอตัวแผ่นเหล็กนี่ประมาณ เซนครึ่งนะครับให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับอันนี้ตัวนี้มันเป็นแบนรีดนะครับ มัน นะครับเอาเอามันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับมันจะได้ ไอแข็งแข็งแข็งกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็คือแก้ไขนะครับแก้ไขแบบนี้นะครับเบื้องต้นนะครับ ก็คือมันมันได้หลายหลายวิธีบางบางคนก็เอาถ้ามันงอ มันงอนะครับ ก็คือถ้ามันงอก็คือเอาไปลนไฟดัดนะครับ ให้มันตรงนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้ามันงอก็คือเราฝังปุ๊บนะครับ มันเป็นเหล็กนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้ามันงอไปด้านไหนนะครับ ทีนี้พอเราฝังเสร็จปุ๊บนะครับ เราดัดให้มันตรงมันก็ตรงเลยนะครับ ทีนี้เพราะว่ามันมัน เป็นเหล็กยึดมันแข็งอยู่แล้วนะ ลองลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูได้นะครับ ถ้าสำหรับพี่ๆนะๆท่านใดที่ เจอปัญหานะครับ แต่ตัวนี้คือปัญหาที่ผมที่ผมใส่นี่ก็คือมันรางมันอ่อนนะครับรางมันอ่อน เวลาขึ้นยางแล้วมัน มันงอมาด้านใดด้านหนึ่งนะครับมันรางมันอ่อน นะครับก็เลยจัดตัวนี้เข้าไป ครับทีนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วครับเป๊ะ นะครับ นะครับ ตัวนี้เอาไว้โชว์ในร้านนะครับ ตัวนี้ก็คือ เพราะว่า ทีแรกว่าผมว่าจะเปลี่ยนรางให้มันใหม่ครับ ทีแรกว่าจะเปลี่ยนรางมันใหม่ แต่ว่าผมเสียดายรางไม้รางไม้รักนะครับมันเป็นไม้หายากอยู่นะครับไม้รัก เพราะว่ามันเป็น เป็นไม้รักไม้มงคล ผมก็เลยเอาไว้ ในร้านนะเก็บไว้โชว์ไว้โชว์นะครับลำนี้ไว้โชว์ในร้านนะครับ เผื่อพี่ๆนะนะแวะเวียนไปมานะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ดู รางก็ตรงนะครับทีนี้ ทีแรกมันงอนะครับ เดี๋ยวผมจะดัดให้ดูนะครับ ถ้าละถ้าสมมุติมันรางมันงอมันมันเป็นเลสนะครับ เดี๋ยวนะอันนี้มันตรงนะเดี๋ยวผมดัดให้มันโค้งให้ดูนะเดี๋ยวนี่ นี่นี่คือตรงแล้วนะครับนี่นี่คือตรงนะ เดี๋ยวให้มันโค้งเดี๋ยวผมจะดัดคืนให้ดูนะ มันดัดง่าย นะ นี่ นี่ครับโค้งเห็นไหมครับ นี่ นี่คือโค้งแล้วนะครับนี่ โค้งนะครับ มันโค้งมาด้านด้านซ้ายผมเนาะ อาจจะเป็นด้านขวาก็ด้านนี้มันโค้งนะครับ เดี๋ยวผมจะดัดคืนมันดัดง่ายนะครับก็คือแค่ดันๆ นะครับ นะครับ มันจะดัดได้นะครับถ้าเรา นี่ นะครับ มันจะตรงนะครับทีนี้ นะครับนี่ วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็คือผมมาแชร์ประสบการณ์นะครับ วิธีแก้ก็คือง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ไม่ต้องทิ้งนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติเป็นรางคดสำหรับที่ทำไว้ใช้เองนะครับ แต่ถ้าเป็นของลูกค้าที่ผมทำก็คือผมจะทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้ามันงอปุ๊บมันคดมันงอปุ๊บคือผมทิ้งนะครับ ผมไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่เอาอยู่แล้วนะ เพราะว่ารางมันคด ก็คือส่วนมากแล้วมันมันเพราะว่าผมเอาเป็นรางไม้เก่าส่วนมากก็ส่วนน้อยนะครับ ถ้าเป็นประดู่นี่ส่วนน้อยจะจะคดนะครับ น้อยมากนะครับ ที่ที่จะคดจะงอนะครับก็นะครับสำหรับนี่ลูกค้าที่ทำไว้ใช้เอง หรือลูกค้าเออที่ซื้อไปกับท่านอื่นหรือนะครับ ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ ก็คือนะเอาเหล็กนะครับ ให้หนาประมาณสักเซนครึ่งใหญ่ๆนิดนึงนะครับ ก็ฝังลงไปข้างนี้ แล้วก็ฝังข้างนี้แล้วก็ยึดน็อตให้มันใกล้ๆกันนะครับ ยึดน็อตใกล้ๆกัน ไม่ให้มันห่างนะครับ นะครับผม แล้วถ้ารางของพี่ๆนาๆท่านไหนมันแอ่นนะ มันแอ่นขึ้นบนนะครับนะครับ มันเหินแบบนี้มันแอ่นมันแอ่นขึ้นบน ให้พี่ๆนาๆฝังด้านล่างนะครับนี่ ฝังด้านล่างเนี่ยเนี่ย ฝังตรงนี้นะครับ ฝังนี้ ฝังด้านล่างนี่ผมรับประกันเลยนะครับ ไม่แอ่นแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเนี่ยมันจะยึด แต่นะครับ มันจะเพิ่มมันข้อเสียก็คือมันจะเพิ่มน้ำหนักมาแค่นั้นแหละครับนะครับ ก็คือแต่มันมันข้อเสียคือมันเพิ่มน้ำหนักมานะครับ อย่างสมมุติผมฝังไอ้ตัวสองนี่ไอ้เลสสองสองสองอันเนี้ยสองฝั่งนี้มันก็ตกประมาณ อย่างน้อยๆมันต้องสามขีดเนี่ยสามสี่ขีดแล้วผมว่าเนี่ยนะครับเพราะมันเป็นเลสนะอย่างน้อยๆก็ต้องสองสามขีดนะครับมันก็จะเพิ่มน้ำหนักมาอีกนะครับ นี่ครับวิธีแก้นะครับสำหรับพี่ๆนะนะนะครับ ที่ที่เจอปัญหารางคดรางแอ่นรางงอนะครับ ก็คือถ้าฝังฝังเหล็กไอ้ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้วนะครับ ดัดไปเลยนะครับ ดัดไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นนะครับ ดัดให้มันตรงมันก็ตรงอยู่อย่างนั้นนะ <laughs> นะครับ นี่ครับ วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ง่ายๆรางอ่อนสำหรับรางอ่อน รางมันอ่อนรางมันคดมันงอนะครับ ตัวนี้ผมทำไว้โชว์ทำไว้โชว์ในร้าน ตัวนี้ปีกห้าสิบนะครับ ปีกห้าสิบเจาะสายยางสี่เส้นเป็นรางนะครับ ปีกค้างคาวนี้เป็นปีกป่าแจ็คนะป่าแจ็คบาดาลสะเทือนนะครับ พิมพ์ไปเลย ถ้าพี่ๆนะๆท่านไหนอยากได้ปีกค้างคาวนะครับ ราคาถูกนะครับป่าแจ็คนะครับ ทักมาหาแกได้เลย พิมพ์ใน Facebook นะครับ message Facebook นะครับ ป๋าแจ็คบาดาลสะเทือนนะครับพิมพ์ไปเลย นะครับราคามิตรภาพนะครับราคานี้ ปีกห้าสิบยางตึงแต่นี่มันเป็นยางเก่านะครับนี่ ผมก็ต้องจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะครับนานาพี่ๆนานะนำไปใช้ใช้ได้เลยครับเกิดประโยชน์แน่นอน สำหรับพี่ๆนานะบางท่านก็ยังอาจจะ ไม่รู้วิธีนะครับก็คือถ้ามันคดมันงอเขาส่วนมากเขาจะเอาไปลนไฟนะลนไฟแล้วก็ ดัดให้มันตรงแล้วก็ไป แช่น้ำเย็นนะครับแช่น้ำเย็นแล้วก็เอาขึ้นมานะครับ นะครับอีกตัวนั้นก็คือเป็นกรณีหนึ่งนะครับ มันก็จะ ถ้าดัดแบบนั้นมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะคืนคืนตัวได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบของผมเนี่ย ฝังลงไปแบบนี้เลยนะฝังเหล็กลงไปแบบนี้เลยนะ รับประกันเลยพี่น้อง <laughs> นะครับ รับประกันเลยไม่ ไม่คืนแน่นอน <laughs> นะครับ ยิ่งถ้าเป็นเหล็กแบนแหลงแบนใหญ่กว่านี้นะครับยิ่งรับประกันเลย ไม่คืนแน่นอนแต่นะนะต้องเอาหนาประมาณสัก สามมิลนะครับแบบผมที่ผมใช้เนี่ยมันเท่ากับขาจับท่อนี่ประมาณสามมิลน่าจะประมาณสามมิลนะครับ ตัวนี้ หนาๆนิดนึงแต่มันก็จะเพิ่มน้ำหนักแต่ก็มันจะอาจจะลดนะครับลดต้นทุน แทนที่พี่ๆนะนะอาจจะได้ซื้อรางเปลี่ยนใหม่ก็เป็นราคาแปด แปดร้อยเก้าร้อยหรือหนึ่งพันนะครับ แต่นะนะไปหา เศษเหล็กนะครับหรือเหล็กเหล็กที่นะนะมีตามบ้านแบบนี้นะครับหรือเป็นเหล็กอะไรก็ได้มานะครับ นะครับ มาประกบ ประกบข้างแบบนี้นะนะก็ ใช้ได้ต่อได้เลยนะครับใช้ต่อได้เลยนะครับก็คือไม่ต้องเสียเสียเสียมากนะเสียเยอะนะครับ นะครับสำหรับพี่ๆนะนะที่ มีมีไว้ใช้เองนะครับมีไว้ใช้เองหรือทำไว้ใช้เอง ถ้าไม่มีถ้าไม่มี เราเตอร์นะครับถ้าไม่มีไอตัวเราเตอร์กัด ก็ นะนะก็เอาเป็นสิ่วนะฮะสิ่ว สิ่วก็ค่อยเซาะเซาะเซาะนะครับขีดเส้นตรงแล้วก็ค่อยเซาะเซาะเซาะเอานะครับ ไม่ต้องฝังลึกมากก็ได้นะครับฝังให้มันลึกลงไปประมาณสัก สองมิลประมาณนี้นะครับมันโผล่นิดๆหน่อยๆก็เราก็ลบมุมหัวมุมท้ายนะมัน แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงหัวน็อตดีๆไม่ให้สายมันเกาะแค่นี้ก็ เรียบร้อยแล้วใช้ได้ตามปกตินะครับ นี่ครับวิธีแก้นะครับราง วิธีแก้รางอ่อนนะครับรางอ่อนรางคดรางงอนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมแชร์ประสบการณ์แล้วนะครับวิธีแก้นะครับวิธีแก้ก็พี่ๆนะนะก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมก็ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามฝาก กดไลค์นะครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ